แต่สีน้ำปลาแดกก็แซ่บอยู่แล้วล่ะ
แซ่บบ่แซ่บก็สิได้กินตั่ว
แซ่บเหมือนเดิม
เอาหญ้าใส่เต็มที่
เอายาใส่เอายาใส่ มาให้เขาช่วยด้วยวันนี้ แล้วก็ซาวซาวจ้ะ
สาวข้าวปุ้น
ซาวข้าวปุ้น
ที่จริงมันต้องใส่พริกป่นไง
เนาะสีมันค่อยนั่นเนาะแดงเนาะ
อืม มันบ่มีพริกป่นเดะพริก
บ่มีพริกป่น
พริกแห้งก็บ่ได้ซื้อเมื่อวานไปก็ บ่ให้เวลาเราเว้ย
อืม
แล่นเอาเว้ยไปซื้อผักแต่
อืมคน อ่าซิมดู
ชิมเบิ่งดูยาย
เอา ใส่พี่ไม้เพิ่มไปอีก
ส้มได้แล้วเนาะหวานได้แล้ว
สมได้อืมสมได้หวานได้แล้ว โอ้ ว่าบ่มีพริกป่นขนาดพริก เพราะว่าเราบ่ค่อยได้กินเผ็ดเนาะ
อืม
หน่อยๆก็เผ็ดเผ็ด
ใส่มือน่ะแซ่บ
อืมใส่มือน่ะแซ่บ
กินข้าวปุ้นใส่ช้อนบ่แซ่บ
ป๊า ด บ่กินข้าว
สองคน
ซาวข้าวปุ้นสองคนเด้อนี่เอาให้หมดเด้อแดงบ่หมดนี่
กินไปเรื่อยๆตัวอีกินไวตัวกินไวมันก็บ่หมด
ป๊าดซาวข้าวปุ้น แซ่บๆ
สาวชัยภูมิ
สาวชัยภูมิเมนู
เฮ็ดหยัง
เมนูสาวชัยภูมิบ่บ่เอาสาวเหนือบ่
บ่ บ้านข้อยอยู่ชัยภูมิคอนสา
บ้านข้อยอยู่ชัยภูมิ <laughs> คันแม่นนั่นใส่พริกกัน
ป่น
พริกป่นสี
มันจะหอม
เออสีมันสิขึ้นกว่านี้อยู่
อืม
แม่นบ่
อืม
ป๊าดกินสองคน อันนี้ยำใส่ตัน อันนี้ยำขนมเส้น จานบักใหญ่ ผัก ใส่มือหยุมแซ่บๆเด้อจ้าเด้อ พุ่น โซ่ กินคนเดียวใส่มือเลย แซ่บๆพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อขออนุญาตกินก่อน แซ่บๆจ้า